สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสาวหวึ่ง Channel นะคะ คลิปนี้นะคะสาวหวึ่งก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการทำข้าวหมากนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจอยากมีรายได้เสริมนะคะ ขั้นตอนแรกเลยก็ต้องมีลูกแป้งข้าวหมาก ให้คุณผู้ชมเข้าไปที่แอปสีน้ำเงินนะคะ แล้วพิมพ์คำว่าลูกแป้งข้าวหมากเพชรบุรีนะคะ แล้วก็ไปที่ร้านค้าได้เลยก็มีหลายราคาให้เลือก สำหรับสาวหวึ่งก็สั่งมาที่ สามสิบ ก้อน สี่ร้อยห้าบาทนะคะ เขาจะมีขั้นตอนและวิธีการทำมาให้ด้วยนะคะ คุณผู้ชม และนี่เป็นกระปุกนะคะ ขนาด สาม ออน สำหรับใส่ข้าวหมาก เขาจะขายแยกชิ้นกับฝานะคะ คุณผู้ชม นี่คือฝานะคะ ราคาก็ติดไว้ชัดเจนนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวนะคะ คุณผู้ชมข้าวเหนียวของสาวหวึ่งจะใช้เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ ส่วนวิธีการทำสาวหวึ่งก็เคยลงคลิปไปแล้วนะคะ คุณผู้ชม ข้าวเหนียว สองกิโลนะคะ ก็จะได้ประมาณ สี่สิบห้า กระปุกนะคะ สาวหวึ่งขายกระปุกละ สิบ บาท สำหรับผู้ที่มีหน้าร้านอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถทำเป็นอาชีพเสริมได้นะคะ ก็ทำไม่ยุ่งยากนะคะ คุณผู้ชม สาวหวึ่งไม่ได้ชั่งนะคะ ก็จะใช้วิธีการกะเอาแค่เต็มกระปุกนะคะ นี่คือ สองกิโลนะคะ ที่สาวหวึ่งทำ ทำแล้วก็ยังขายไม่ได้เลยนะคะ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเอาใส่ตู้เย็นนะ ทิ้งไว้ข้างนอก ถ้าอุณหภูมิร้อนก็ประมาณสองวันนะคะ แต่ว่าถ้าอุณหภูมิเย็นอากาศเย็นๆอย่างเงี้ย ก็ทิ้งไว้ข้างนอกก่อนสัก สามถึงสี่ วันนะคะ ถึงจะทานได้นะคะ หรือว่าเอาไปขายได้
สาวหวึ่งขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจ คลิปนี้สาวหวึ่งไปก่อนนะคะ ทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ